อีกแล้วเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อไม่รู้ไปดูเพื่อนๆตื่นขึ้นมา ก็ไปจ้องแต่โทรศัพท์ใครหิวมาทางนี้ค่ะ ใครหิว Vivi อีกแล้ว ไม่มีมะละกอกำลังจะสับแตงค่ะกำลังจะตำแตงมา สับให้ขาดเลยชับชับชับสับให้ขาดเลยชับชับชับตำแตง จะตำแตงใส่อะไรวิใส่ ครกโอ้ไม่ใช่ใส่น้ำปลาร้านัวนัว ของพี่ใหม่พี่ลมพร แล้วก็จะย่างปีกไก่กินเล่นเล่นไหมพริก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  ตำจุดจวดตำจุดจวด ตำตำยำยำตำแตงค่ะไม่มีมะละกอหรอก ชีวิต อีก2 เดือนก็ได้กลับบ้านแล้ว ใส่ ป้าด กินก็ กินพริกกระเทียม ลดคอเลสเตอรอลปอกปอก ตำแตงเดี๋ยวสับแตงก่อนนะจ๊ะ อาหารคน อีสานไม่ใช่ว่าขนาดตอนนี้ฝรั่งเขาก็ยังสั่ง papaya นะคะไม่มีมะละกอ papaya สลัดแต่ฝรั่งก็ไม่ใส่พริก บางคนก็บอกว่าเม็ดหนึ่ง ก็มี เดี๋ยว เปิดดองก่อนดอง olive ดองเอาไว้นี่ ชอบกิน ชอบใส่ส้มตำ ใส่กระเทียมตำจวดจวดไปเลยค่ะใส่มะนาววิตามินซีสูง มะนาวมะนาวมะนาวเดี๋ยววิว่าจะปั่นน้ำมะนาว อย่าลืม อากาศร้อนๆถ้าไม่ทานแตงโมแตงสารพัดแตงก็อย่าลืม ดื่มน้ำมะนาวปั่นก็ได้นะคะ ไปสับแตงยังไม่เสร็จ Vivi จะไปสับต่อน้ำลายมันไหลก่อน ก็เลยรีบมาอัดคลิป เห็นไหมปลูกพริกไทยจินดานะนี่สวยไหมพริก ที่สวน2 เดือนก็จะทิ้งพริกเอาไว้หรือว่าเพื่อนเขาจะมาเอา ของทุกอย่างที่เห็นนี้ Vivi เอาไปไม่ได้นะคะ ทิ้งหมด ทิ้งบางทีก็ขาย5 บาท10 บาทซื้อมาเป็นแต่พวกตู้เตียงเสียดายเสียดายเนาะ มรดกอีสานเสียดาย <laughs> เสียครกคือมรดกอีสานใช่ไหม Vivi มรดกอีสานคนอีสานเนาะ คนอีสาน go international มีแต่คนอีสานนะคะได้ดับได้ดีก็คนอีสานนะคะอย่า มาคนอีสานกับ คำว่าคนลาวมันคืออะไรคนลาวก็ประเทศลาวใช่ไหม Vivi เป็นคนอีสานขอนแก่นเด้อ ร้านส้มตำที่อร่อยที่สุดรู้จักหมดขอนแก่นนะคะ จวดจวดไป เดี๋ยวสับต่อก่อนไหมนี่ เดี๋ยวจะสับแตงก่อน จะพาไปต้องใต้ บ๊อบไม่ไปใต้ สร้างบักลีกมาไป อยู่อีสานคนอีสานคนขอนแก่นมีแต่คน เอ้าคนขอนแก่นมีแต่คนเดี๋ยวสับแตงสักหน่อยก่อน คนขอนแก่นเมืองดาราวาสันจั่ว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 สับจวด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  จะไปอยู่ขอนแก่นแล้ววีจะไปอยู่ทุ่งนาหรอก จะไปทำทุ่งนาถ่าย คลิปจะไปทำทุ่งนาตอนนี้เดี๋ยวจะไปเรียน ทำ YouTube ทุ่งนาก่อน จะไปอยู่ทุ่งนา บ้านสวน Vivi เป็นบ้านสวนตอนนี้คิดถึงบ้านมากเลย สมัยก่อนมีแม่อยู่ให้ พ่อกับแม่ก็เสียได้6 ปี 7 ปีแล้วค่ะ พ่อแม่เอ้ยยายองค์บอกกันยายองค์เวลาลูกไปเพิ่นก็มกแต่เฮ็ดให้กินดีดีเด้อ คนขอนแก่นนะคะลูกชายคนเดียวคุณหมอบอลเขาก็อยู่ ขอนแก่นนั่นแหละเขาก็ทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก กับหมากับแมวของเขาไปเขาเป็นหมอหมาหมอแมว สับจวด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  เดี๋ยวจะพาไปตำจวดจวดนะจ๊ะ น้ำปลาร้าเป็นขวดนะคะเมืองนอกบ่มีปลาร้าตอน <laughs> ก็ทำจวดจวดอย่างนี้นะคะตำสดสดจวดจวด <laughs> สามีกินน้ำบ่บ่อยเพิ่นบ่กินดอกจ้าเพิ่นบ่กินน้ำเฮาดอก นี่ก็ทำอาหาร นี่ใส่ลงไปเลย อาหาร ฝรั่งให้แกนะคะฝรั่งเพิ่นก็กินมันฝรั่งเพิ่นก็กินขนมปังไปจังซั่นแหละใช่ไหม แต่ถ้าทำข้าวผัดผัดไทยแกทานอยู่นะไป จวดจวดบึ้มบึ้มแล้วเดี๋ยวจะทำจวดจวดบึ้มบึ้ม ใครหิวยกมือขึ้น น้ำปลาร้าก่อนไปตามหาน้ำปลาร้าก่อน นะคะตำจวดจวดไปเลย น้ำลายแตกแล้วปะพลอย